นี่แหละเขาว่าเนาะผู้เฒ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะ นี่แหละเขาว่าผู้เฒ่า <laughs> นี่แหละเขาว่าผู้เฒ่าบัดเฒ่าแล้วเฒ่าเลยคือว่าล่ะเขาว่า ผู้เฒ่าก็สิย้อนกลับไปเป็นเด็กน้อยคือเก่ามิดเมีย ผู้เฒ่าก็สิแบบว่า อ่า เฒ่าใหญ่ใหญ่แล้วก็กลับไปเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอายุหลายๆก็สิเว้ายากเว้ายากแบบสิว่าอ่ากินก็บ่ได้กินเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดไปจังซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือพ่อใหญ่มักนี่ล่ะ ยามเว้าหยังก็บ่ฟังมีแต่เถียงมีแต่เถียงเถียงแล้วเถียงอีกนะคะ เถียงบ่หยุดเถียงบ่เซา
Was erzählst du mir Geschichten?
เว้าหยังก็เถียงเงียบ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 
Geschichten aus dem Wienerwald.
อืม เอา
Ah, oh, ah, ah.
อีมัก อีมักทาปากแดงบ่
I'm so nice.
เกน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 สุมาเกนกีลีลี <laughs> สงกรานต์ข่อยได้ข่อยบ่ได้ผัวพี่น้องค่ะข่อยได้เพื่อนสาว
Ja, ja, oh, later. Yeah. I'm the nicest man of the world.
เพื่อน สาวมิสซิสมักมิสซิสมัก
Oh, Missus Max and, and Mister
มิมิ
Mister Lapum.
มิมิสซิสมัก
Mister Lapum. Mister Lapum. Doch, doch, schau, hier, hier, hier. Schau, sind da. Schau, siehst du, hier, da. Sehr, sehr.
ผู้ใดอยากกินลาบปลาดุก <laughs> ปลาดุกมีแต่หัวพี่น้องแมวเอ้ยมีแต่หัวกับหาง หาเนื้อบ่มี ปลานิ่นก็มีแต่หัวปลาคอก็มีแต่หัว
Was du da drin, ne?
Ja, ist nicht, es ist dünn, nur ist hier.
Dünn, der Wels.
Ja, ว่าโอ้โอ้โอ้ดอส วย
Da schau mal, der große Wels.
อือฮึ บอกให้กันเบิ่งปลา ปลามีแต่หัว มีแต่หัวแอแล <laughs> ผู้ใดเป็นคนกิน เจ้าต้องเป็นคนกินน่ะ กินแล้วเอาไปทิมเลยขวดเป้าน่ะมาจะเว้ายากแต่ กินแล้วเอาไปทิมตัวเจ้า เออ กินแล้วสิมาใส่ข่อยจังใดกินไผกินมัน <laughs> อุ้ยงามแต่งามว่า งามแต่หนางามแต่แต่ <laughs> โอ้มันว่าสันพญามักว่า พญามักว่าโอ้มันว่าสันนิกมันโอ้เชิญ จักสิพาไปเที่ยวไสดอกเนาะจ้าพี่น้องค่ะยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
Ich aber
มื้อนี้ก็พาไปเที่ยวอ่าวัดจิตน้ำมีวัด อ่า
Tempel.
วัดอ่า
Was?
<laughs> วัดอ่าอีหยังก็เขาเอิ้นอัน โบสถ์ โบสถ์ไม้ตาลเนาะค่ะเนาะโบสถ์ไม้ตาล วัดโบสถ์ไม้ตาลแล้วก็แล้วก็วัดอ่าวัดถ้ำเขาคีรีวงศ์
Damit von ab, wenn man nicht sehen
เอ้ยเอ้ยได้ยินเถอะเ <laughs> อันพาไปเที่ยววัดมื้อเช้านี่เนาะค่ะพาเพราะว่า
Wenn wir sitzen, ne?
อยู่แต่ห้องหลายบางเที่ยก็ relax คักโพดแล้วพ่อใหญ่เราก็ relax คักโพดไปวิไลก็เลยว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮาไปเที่ยววัดกันบ่มื้อเช้าก็พาไปเที่ยววัดไปเดินเที่ยววัด ไปชมวัดพ่อใหญ่เราบ่เบื่อดอกค่ะยามไปเบิ่งวัดยามไปเที่ยวในวัดพ่อใหญ่เราบ่เบื่อพ่อใหญ่เราแบบว่ามักมักแล้วบางเที่ยบางเที่ยแบบว่า ถ้าเห็นพระอาจารย์เกจิดัง แบบว่าเพิ่นเอาอ่าเขาเอิ้นหยังเกาะพี่น้อง สายสิญจน์จังซี้พ่อใหญ่ก็มักเด้มักอัน มักเอาอัน มักไปขอสายสิญจน์เพิ่นแต่ว่าช่วงนี้มันเงียบเงียบ จากโรงแรมเดินเดินจากที่พักเดินจากรีสอร์ท ไปหากินข้าว ถามว่าไกลเติบบ่ถ้าคนขี้คร้านเดินก็ไกลอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นความชินแล้วที่เดิน เพราะว่าถ้าเอารถไป มันก็แค่นี้เนาะค่ะ ถ้าเดินก็ประมาณกิโลสองกิโลนึงมันบ่ได้ไกลจักสิเอารถไปเฮ็ดหยังก็เดินเอาดีกว่าวัด
Alle mit dem Schwänzlein da.
บอกให้เบิ่งนกนำเสาไฟ
Das siehst du nicht, Gerald. Die sind viel zu weit weg.
เออ
Aber morgen muss.
นกตัวน้อยๆนะคะอยู่นำเสาไฟนะพี่น้องค่ะ จักกะสิส่องเบิ่งอีหยังพ่อใหญ่มักพ่อใหญ่มัก ส่องนก ส่องนกส่องไม้ส่องนกส่องไม้ไปพุ่น ส่องนก ส่องนกอยู่นำสายไฟ <laughs> แต่เบิ่งคนเดินมาแล้วสิบ่พอใจพี่น้องค่ะถ้าเบิ่งเดินมาเราก็สิบ่ว่าเด้ฉันมักโต๊ะมุมแรกฉันบ่มักโต๊ะสุดท้ายถ้าเบิ่งคนสิเถียงไปนั่งโต๊ะแรกสิบ่ยอมนั่งโต๊ะนี้เด้อเพิ่นมาแล้วมาแล้วมัวแต่จอบเบิ่งนกอยู่หั่นล่ะ ส่องจักกะส่องอีหยังส่องกระดอกกระเดียส่องอยู่หั่นล่ะ สิย่างไปซ้ายเท้า นะให้มัน
Warum sitzt du so weit hinten?
<laughs> นั่นข่อยซื้อเลขข่อยก็ถูกพี่น้องเอ้ย
Warum sitzt du so weit hinten? Wir müssen so weit laufen. Was? Du meinst wegen, wegen, wegen Wind?
วินดิ อือฮะ
Okay.
วิน
Wenn, ihr denk, wenn du meinst, bleibt mir auch nichts anderes über. Hast schon geklopft, ne?
ข่อยบอกแล้วว่าเราสิถามว่าเป็นหยังเราจังนั่งตรงนี้เป็นหยังคือบ่ไปนั่งตรงนั้น <laughs>
ค่ะ มี
Guten Abend. Was ist das da eigentlich? I never see it. Lemon soda. Pineapple.
เอา
Lemon soda. No, not.
ลีโอน้ำเปล่า
ลีโอใหญ่นะคะ
อือฮึลีโอใหญ่
Ich mag süß-sauer.
อ่า ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ของแกไก่ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ข้าวสวย
สวย
อ่าฮะ อ่า อันนี้เอา ไม่หิว
ข้าวสวยหนึ่งจานนะคะ
ข้าวสวยจานเดียวจ้ะ เอาเฉพาะของพ่อใหญ่ข้าวสวยจานเดียว อันนี้ขอขอดูก่อนแล้วกัน โอเค
ได้ค่ะ น้ำเปล่าขวดเล็กนะคะ
น้ำเปล่าขวดเล็ก
น้ำแข็งไหมคะ
ไม่ไม่น้ำแข็งไม่เอา น้ำเปล่าแช่เย็น น้ำเปล่าแช่เย็น แล้วก็เบียร์ลีโอหนึ่งขวด แช่เย็น แล้วก็
ได้ค่ะ มีไก่ผัดเปรี้ยว
ไก่ผัดไก่ผัดเปรี้ยวหวาน
กับข้าวหนึ่งจานนะคะ
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
Aha. Mhm. Was gesagt? Mhm.
เอาหนูหนูหนูอันนี้ดีกว่า เออ เอาอ่า เอา ต้มจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายผักกาดขาว โอเค เอาเมนูไปด้วยก็ได้ลูก อุปกรณ์การเผ็ด <laughs> อุปกรณ์การเบียร์ <laughs> อุปกรณ์การหั่น
Ach so. Ich denke, wem sagst du das?
<laughs>
Oh Mann.
อุปกรณ์การสดก็คือพริกสดนะคะพริกพริกสดขาดไม่ได้คือพริกสดค่ะ เพราะว่าเวลามากินก็บ่อยากขอร้านเขาบ่อยๆคือว่าล่ะค่ะ พริกสดสำหรับพ่อใหญ่นะคะ อุปกรณ์พริกสด อุปกรณ์ใส่ขวดเบียร์ไปที่ไหนก็ต้องพกเพราะว่าบางร้านแถวบ้านกูดเขาไม่มีให้ใส่ ต้องพกมาตลอดพ่อใหญ่ชอบที่จะใส่คอนโดมคอนโดม <laughs> ขาดไม่ได้คือมีดหั่นนะคะ มีดกินข้าวมีดปาดสเต็กมีดที่ยังนี่แหละแต่ว่าเอารุ่นเล็กมานะคะเนาะซื้อไว้ประจำตำแหน่งพ่อใหญ่เอาไว้ปาดพริก เสร็จสรรพอุปกรณ์รออาหาร
Oh, das ist kaltes Bier. สวัสดีครับ
อืม
Äh, schon.
โชคดีครับ โชคดีครับว่าก็ว่าบ่เป็นว่าก็บ่บ่โท
Schon, schon, die grad.
โชคดีครับ
Jo, die grad. Das sind ganz schön Leute heute Abend. Sonst nichts mehr, oder? Schon die grad.
โชคดีครับ
Schon die.
สี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีผัวกินเผ็ดต้องทำใจ <laughs> มีผัวแย่งพริก ไปไหนไปไหนก็แย่งพริก
Schau, schau.
อือฮึ
Sind die Vögel. Das sind die Vögel. Was auch immer das für Vögel sind, mit ihren Spitzen.
ยามเฮาอั่น
Mhm.
มานั่งถ้าเฮาบ่พกมาเองเนาะ ค่ะมันก็
Ach, du tust immer noch sprechen mit dem.
อื ม น่ะ อั่นเฮา ขอเขาเจ้าหลายเฮาก็เกรงใจเขาเนาะเฮาเฮาก็บ่อยากขอเฮาก็พกมาเองดีกว่า
Ei, ei.
บางร้านเขาก็ขอได้เขาก็บ่ว่าดอกพี่น้องค่ะ แต่บางร้าน ผมเข้าปาก แต่บางร้านถ้าเฮาขอเขาให้มาเม็ดสองเม็ดจั่งซี้เขาเห็นว่าเป็นฝรั่งเขาให้มาเม็ดสองเม็ดบัดนี้
So, ฝรั่ง
ฝรั่งนี่บ่ ได้กินแค่เม็ดสองเม็ดล่ะค่ะพี่น้อง
Du sollst nicht ฝรั่ง sagen. ฝรั่ง sagen ist
ฝรั่งนี่ฝรั่งนี่กินเป็นกระปุก
schlecht.
บ่ได้กินแค่เม็ดสองเม็ด ฝรั่งมักกินเป็นกระปุกกระปุกเลยแหละกินพริก
Was ist mit ฝรั่ง Max?
<laughs>
Hm?
ฝรั่งมักเอ่อ scharf
Ja?
essen
Ja, du bist auch das.
ฝรั่งมักกินเป็นกระปุกกระปุก
Kaputt, kaputt. Das ist ein bisschen zu scharf.
กระปุกกระปุก
Aber ist auch für dich, oder? You order some? Hast du auch was bestellt?
Nein, nur für Suppe
Ja, Suppe.
Suppe.
Nur eine Suppe hast du georder.
Ja.
Das ist aber nicht viel.
Kann du öffnen bitte?
Oh, wie denn? Ja, wie denn? Schaffe ich nicht. Ich kann. Was denn jetzt? Der Hände waschen. Ah.
ล้างมือจักหน่อยจับบักพริก
Hände waschen.
จับบักพริก
Wegen dem da, gell?
จะไปจับหำผัวผัวจะฮ้องจาก
Ja, ja. So schön, dass ich wieder dass ich kein Kreuzweh mehr habe und nichts. Das ist so super. Wenn man kein, kein Kreuzweh hat, kann man sich gar nicht vorstellen, dass man ein Kreuz.
พี่น้องคะ จะไม่ให้พ่อใหญ่ชอบได้ไงคะ อันนี้รู้สึกว่า เท่าที่วิไลเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ราคาร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะ อันนี้คือผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานนี่เนาะพี่น้องค่ะเบิ่งนะคะ ถ้าเป็นบางหม่องบาง ที่เนาะค่ะผัดเปรี้ยวหวานจะให้น้อยหนึ่งเนาะค่ะ
Das ist das süß-sauer, wie es
อันนี้ถูกใจพ่อใหญ่ค่ะอีหลีได้หลายนะคะร้อยสี่สิบบาทได้มากขนาด
gehört in, in diesem Lande.
มากมากขนาดขนาดมากอีหลีเหรอมากกระดอกกระเดียนี้ต้มจืด หมูสับผักกาดขาวใส่สาหร่าย
Ah, schau.
แล้วก็หนึ่ง ข้าวของพ่อใหญ่มัก
Oh, sogar das Größere. Ja,
Guten Appetit.
gestern war es kleiner.
Ja.
Heute größer, hä? Würde ich sagen.
Guten Appetit, mein Schatz.
Dankeschön, vielen Dank.
นั่นล่ะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ เป็นหยัง จังว่าพ่อใหญ่มักร้านอาหารร้านนี้หนึ่งราคาก็ย่อมเยาสองอาหารที่ให้มาไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป
So, machen wir ein Video.
ถูกใจพ่อใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปกติถ้าพ่อใหญ่เรากินข้าวเราสั่งอาหารหนึ่งจานปุ๊บเราก็ต้องมีข้าวมาพร้อมข้าวมาพร้อมแล้วข้าวครั้งแรกไม่พอเราต้องมีข้าวรอบสองค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือสไตล์ของพ่อใหญ่มักเนาะค่ะพ่อใหญ่มักบ่กินหยังหลายดอกค่ะหนึ่งแกงมัสมั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็พะแนงแล้วก็แกงเขียวหวานแล้วก็ผัดเม็ดมะม่วงแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนี่เป็นอาหารหลักๆที่พ่อใหญ่เราสั่งกินประจำเป็นอาหารหลักๆที่ยามวิไลอยู่เยอรมันวิไลก็สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินวิไลจะถามว่ามื้อนี้เจ้าอยากกินหยังนั่นคือเพิ่นก็จะบอกมาเลยว่ามื้อนี้เพิ่นอยากกินหยังมาฮอดบ่ต้องเบิ่งเมนูเพราะว่าเพิ่นจะคิดมาก่อนว่าเพิ่นสิกินหยังมาฮอดก็สั่งเลยจั่งซี้ล่ะค่ะมาถึงเมนูบ่ต้องเปิดเมนูบ่ต้องเบิ่งเนาะค่ะก่อนเพิ่นสิมากินข้าวเพิ่นสิคิดไปว่าวิไลมื้อวานฉันกินหยังไปวิไลมื้อนี้ฉันสิกินอันนี้นั่นล่ะนั่นคือพ่อใหญ่เลาคิดเลานั่นไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ค่อยได้พาไปเที่ยวตะล่อนตะล่อนกับมาเว้าเมาม้อยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกผู้สุขคนค่ะแล้วพ้อกันใหม่เจอกันใหม่รักนะจุ๊บจุ๊บจากวิไลและพ่อใหญ่มักเด้อค่ะเด้อจุ๊บจุ๊บ